Coffee Prince ของไทยเรานะครับผมก็ถ้าเกิดความแตกต่างเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ เราบ้ากว่าครับ ครับผมเรามีเรื่องที่แบบว่ามีความเป็นคนไทย เรามีความเป็นบ้านๆมีความจับต้องได้แล้วก็มีเรื่องสนุกๆที่แบบว่าเรื่องใกล้ตัวคนไทยเลยครับ นะครับผม อย่างแรก แล้วก็สิ่งที่สองนี่คือเรื่องของ location เพราะว่า location ของที่เราไปถ่ายเนี่ยคือถ่ายที่เชียงใหม่ แล้วก็สถานที่เนี่ยคือแสงสวยสถานที่สวยมันธรรมชาติมันอาจจะไม่ได้ดูหรูหราแต่คือมันดูแบบว่า
อุ่นนะ
เออมันอบอุ่นนะ
เออไมค์ขึ้นหน่อย
แล้วก็ยิ่งบวกกับแบบสไตล์การถ่ายทำของพี่ยงเนอะแบบว่าภาพสวยๆแสงสวยๆแล้วก็พี่ยงเขาเป็นคนละเอียดเรื่องการแสดงมากครับเพราะฉะนั้นคือเราจะรู้สึกได้ว่าแบบว่ามันจะมี feel แบบว่าเรื่องใกล้ตัวเรื่องของคนในบ้านเรื่องของความเป็นรู้สึกเป็นเด็กๆขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมทุกอย่างครบรสเลยครับ
ถามน้องแม็กซีบ้างตอนนี้เป็นยังรับบทเรื่องแรกก็รับบทเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบแมนหน่อยอะไรเงี้ยความยากง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความยากง่าย
อะไรนะรู้สึก
ของการมารับบทครั้งแรกครั้งนี้ของเราที่ต้องแบบรับบทเป็นผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สนุกมากเลยนะคะ จริงๆเข้าใจว่าการเป็นผู้ชายที่สนุกมากเลยค่ะ <laughs> ลุยเจ้า ตะลุยกันไปมันเลยค่ะ
แกงเจียวแกงเจียว
แกงเจียว
แล้วต้องทำการบ้านมากน้อยแค่ไหนคะในบทของการที่จะต้องเล่นเป็นผู้ชายอะ
อะไรนะคะ
ต้องทำการบ้านเยอะไหมกับ
ทำการบ้าน
การบ้านเยอะไหมล่ะคะ
การที่เราจะต้องเล่นเป็นผู้ชาย
แค่เขาเป็นเขาเลยครับ
เป็นตัวเองเป็นตัวเอง
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ก็ทำการบ้านเยอะไหมเหรอคะก็มีบ้างนะคะต้องสังเกตผู้ชายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ห้าวๆหน่อยแล้วค่ะ ก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นงานที่แบบยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างใน Coffee Prince นี่มันจะมีฉากบางฉากที่แบบว่าเราจะมีฉาก love scene ที่แบบเป็นผู้ชายกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้หนักใจไหมฉากพวกนี้ จะมีไหม
ก็โอเคนะคะ เพราะว่าพี่แม็กเขาแปรงฟันทุกมื้อเลยค่ะก็โอเคไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่ค่ะ
เห็นไหมข้อดีของการที่ชอบแปรงฟันของผมนะ
ข้อดีข้อดี
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้แฟนๆก็จะเห็นฉากกุ๊กกิ๊กบ่อยเหรอคะเพราะพี่แม็กซ์แปรงฟันบ่อยมากเลย
ก็จริงๆแล้ว ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็คือมันก็ปรับภาพให้ทุกอย่างมันดูน่ารักแหละเข้ากับคนไทยเราเงี้ยครับ
มีบ้าง ใช่จริง ๆ มีคนนึงนะคะ ที่จริงๆก็มีฉากกุ๊กกิ๊ก love scene เหมือนกันเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเลยครับ
อย่าเทมา วัน
สาวคนนี้นี่ทำให้หนุ่มๆเขาป่วนทั้งกอง
นี้คู่เราไม่มานะคะ
อะไร
วันนี้เราอาจจะต้องพูดแทนเขานะคะ
ครับ
ก็มีพวกฉาก จะเป็นฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคล้ายๆคล้ายๆคู่ของพี่แม็กกับแม็กซีละค่ะ ก็อยากให้ติดตามชมกัน
ค่ะรู้สึกหนักใจไหมคะ
ถามทำไมอะคะ
เอาคืนเอาคืน
หนักใจค่ะ หนักใจเหมือนกันนะคะ เรื่องกลิ่นอะไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีเขินกันบ้างไหมกับพี่โบ
ตอนแรก ๆ ก็เขินค่ะ ตอนแรกยังไม่ได้สนิทกันมากค่ะ แล้วก็มาฉากแรก ๆ ก็เป็นแบบเหมือนฉาก love scene เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ยงก็ค่อนข้างจะโหดนะคะกับพวกเรานะคะ ก็อาทิตย์แรกก็ โดนเลยค่ะ ก็เครียดเลยค่ะ ตอนแรกก็เหมือนหนักใจอยู่เหมือนกันแต่ว่า พอทำงานขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยคือทางพี่ยงกับทาง ทีมงานทางพี่กล้องค่ะ ทุกคนก็ช่วยกันหมดแล้วก็พี่โบก็ช่วยด้วยนะคะ ก็ ทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะคะ
ขอครับผมขอฝากนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือในส่วนของผมเองเนี่ยคือผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบของเวอร์ชันเกาหลีมาก ชอบที่นางเอกเขาเล่นได้น่ารักมากครับเล่นแล้วก็ตัวพระเอกเองก็คือเล่นได้แบบว่ามีเสน่ห์อะไรเงี้ยครับคือทุกคนตัวละครทุกคนเนี่ยคือเราชอบหมดเลย แต่ว่าอย่างของคนไทยเราเนี่ยเราอยากจะบอกว่าให้เริ่มต้นดูใหม่เลย คือมันเหมือนเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราให้เกียรติรักษาเรื่องของพล็อตของเขาเรื่องของโครงเรื่องเดิมแต่ว่า หมายถึงว่าเราก็ดึงเรื่องของแบบว่าเอกลักษณ์ของคนไทยเราเนี่ยมาใส่เพราะฉะนั้นอยากให้เริ่มต้นดูใหม่เลย ผมว่ามันจะสนุกกว่าครับ ใช่ครับคนนี้เลยครับนี่
<laughs>
คุณมีดียังไงครับ
อ๋อครับ <laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชั่นของเกาหลีเนี่ยก็จะไม่มีบทละครของต่อนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเหมือนว่าพอมาอยู่ในเมืองไทยแล้วเวอร์ชั่นของไทย พี่ยงและทางทีมงานเนี่ยก็อยากจะให้มีคนตัวละครมาอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
หล่อๆหล่อๆหล่อๆหน้าตาดีๆให้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ครับ มาสร้างสีสันอีกคนหนึ่งในเรื่องนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าจะเห็นว่าของภาคเดิมเนี่ยก็จะมีนางเอกและพระเอกเนี่ยกุ๊กกิ๊กกันนะฮะ คนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเกย์หรือเปล่า ไปชอบนางเอกที่ปลอมเป็นผู้ชาย ส่วนผมเนี่ยผมมั่นใจในความรักของผมว่าผมชอบนางเอก ผมรักผู้หญิงมาก แล้วก็เคยอกหักในตอนที่แล้วนะฮะในสมัยก่อน แล้วพอมาปัจจุบันเนี่ยก็ยังตามหานางเอกคือตามตื้อ แล้วจะเป็นคอย support นางเอกตลอดเวลานะครับ ก็จะมีตัวละครอีกตัวนึงขึ้นมาเนี่ยต้องลองติดตามดูนะครับ
คือคอยดูแลนางเอก
ใช่ใช่
เข้าใจทุกอย่างครับครับ
ฝากก็วันที่ 22 มิถุนายนนี้นะครับ ใช่ครับ
มองกล้อง
วันที่ 22 มิถุนายนนี้นะครับ ผมช่องนะฮะ True Asian Series ครับผมช่อง
True Asian Series ครับ
64 นั่นเองนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับพฤหัสศุกร์
เวลา
เวลาน่าจะประมาณ
3 ทุ่มครับ
ช่วง 3 ทุ่มเป็นต้นไป
ครับผม
นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ใครเอาใครต่อเดี๋ยว